ครับ สวัสดีครับ วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 วันนี้มีลูกค้านำพัดลม มาให้ซ่อมหนึ่งตัว ลูกค้าแจ้งว่าอาการหมุนไม่แรง แต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนซีไปแล้วครับ ซีตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้ว อาการแบบนี้สันนิษฐานได้เลยครับว่าต้องช็อตรอบแน่ๆ เดี๋ยวเราลองไปถอดดูว่ามันจะจริงไหม เพราะถ้าเปลี่ยนซีแล้วไม่แรงนี่ก็น่าจะเหลืออาการเดียว เพราะแกนไม่ฝืด แกนคล่องอยู่ ก็น่าจะเหลืออาการเดียว นั่นก็คือช็อตรอบ เดี๋ยวเราไปลองถอดกันดูครับ เราก็มาถอดกันดู จะเป็นยังไง ตัวนี้ผมถอดน็อตออกไปแล้วครับ แกนดี บูชดี แกนดี บูชดี ถอดเช็คมอเตอร์ก่อน เรียบร้อยครับ ดำปี๋เลยครับ เห็นไหมครับนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดำปี๋เลย มอเตอร์ช็อตรอบไหม้ ช็อตรอบขาดด้วยครับเนี่ย ทองแดงขาดด้วย ดำปิ๊ดปรี๋ ก็จบครับ ถ้าแบบนี้ซ่อมไม่ได้ ต้องพันใหม่อย่างเดียว เดี๋ยวรอแจ้งลูกค้าว่าจะพันใหม่ไหม เดี๋ยวถ้าลูกค้าแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าพันใหม่ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ดูอีกทีว่าพัน ตอนพันกับตอนเสร็จแล้ว ลงให้ดู ตอนนี้ต้องรอแจ้งลูกค้าก่อน ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ